โอเคค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเป็นวันที่สามของการอยู่ที่เวกัสเดี๋ยวเราจะลงไปสระว่ายน้ำกันนะคะสระว่ายน้ำก็อย่างที่ ท่านผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำไปนะคะอันนี้เป็นสไปรัล สระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปว่ายน้ำนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวสถานที่พักให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตไปว่ายน้ำกันก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปเลยนะคะ ก็ต้องกินกาแฟก่อนหนึ่งแก้ว ไปกันเลยนะคะ
Nandito yan, okay. Eh, alam mo yun. Hindi naman daw kailangan ng ng ano, di ba, ng
ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปว่าย
ng Kasi ba,
น้ำกัน
common area may pag pag-aari doon eh, dahil pagka may mga ano sa baba.
ไปเอาแบบ ที่นี่มา เนี่ย โอเค เดี๋ยวลงไปกันเลยค่ะ เราอยู่ชั้นห้าเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ไปกันเลยค่ะ
Going down. Going down.
ไปกันเลยค่ะแฟนรออยู่เขาคงจะบ่นแย่แล้วป่านนี้โอเคค่ะ
First floor. Going up.
ไปกันเลยค่ะ สระว่ายน้ำกัน ไปว่ายน้ำกัน ตรงนี้ก็โอเคนะเขาก็มีแบบอันนี้เป็นขายยา อันนี้เป็น ขายยา ซี วี เอส เนี่ยจะเป็นเอ่อเป็นห้างใหญ่เป็นบริษัทใหญ่ที่มีครบวงจรแต่ส่วนมากก็จะเป็นยาผลิตภัณฑ์ยา ที่มีตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ประมาณนี้ ไปกันเลยนะคะ วันนี้แดดจังเลย แดด <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไป ของสวนที่เราจะต้องเดินไปค่ะ แต่ว่า ก็โอเค See you น่ารักจังเลยเขาหาเราเขาก็แบบ ก็ มาเป็นคู่แล้วเขาก็หลบหลบเราด้วยอะไรประมาณนั้น ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ อันนี้เป็นสวนเป็นทางเดินค่อนข้างใหญ่เหมือนกันอันนี้คือแฟนเขาเคยมาเที่ยวสมัยก่อนหน้านั้น แล้วก็ ข้างบนก็จะมีอาคาร เอ่อสูงสูงเราอยู่ที่ชั้นห้าก็เป็นสิบกว่าชั้น นะคะแล้วเดี๋ยวเรา มาด้านนี้กันซึ่งอันนี้ในสวนนะคะก็จะประมาณนี้ ชมนกชมไม้ อันนี้ดอกไม้จริงนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้จริง แล้วก็ อันนี้ก็ดอกไม้จริง ส่วนอันนี้คุณผู้ชมเห็นที่บ้านเราประเทศไทยมีเยอะมากๆเลย เราไปดูที่เขาขายนะคะคือ ต้นเล็กนิดเดียวประมาณพันสองพัน ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ การเข้ามาในนี่นะคะเขาจะต้องมีแบบนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องใช้อันเนี้ยเป็นเขาให้ตอนที่เราเข้ามาพักก็เป็นเหมือนเป็นกุญแจ แล้วเราก็ทา มันก็จะเปิดให้เรา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วไป แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้กัน เราจะไปด้านนี้กัน อันนี้เป็นสระใหญ่ เราจะไปกันสระว่ายน้ำเล็กซึ่งอยู่ทางด้านโน้น เยอะแยะเลย มีแบบเยอะแยะ ประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโอสวิมมิ่งนะคะเป็นแบบเป็นน้ำตก ทำเป็นน้ำตก บรรยากาศทั่วไปก็ดี นี่ก็คือแบบบรรยากาศทั่วไปนะคะ ให้คุณผู้ชมดูก็ จะเห็นประมาณนี้ อันนี้คือสระอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไป ด้านนี้กัน เราจะไปด้านนี้กัน เหมือนประตูเขาเปิด อันนี้ก็อาบน้ำก่อน จะลงหรือไม่ก็หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จ หลังจากที่เราลงสระว่ายน้ำเสร็จเราก็อาจจะมาล้างตัวที่นี่กันนะคะ ค่ะ ส่วนท่านผู้ชมเห็นด้านโน้นเป็นสนามบินนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปด้านนี้แหละ เขาเปิดให้อยู่ เราเข้ามาเลย เราเข้ามาเลย เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็นการละเล่นชนิดหนึ่ง อาคารก็สวยงามนะคะ เก่าที่ทาฮาติวิลเลจนะคะ อยู่ถนน เอ่อเส้นลาสเวกัสบูเลอวาร์ดนะคะ ก็ถ้ามาจาก แอล เอ เราก็จะอยู่ทางขวามือบรรยากาศทั่วไปก็ ประมาณนี้ นะคะโอเค โอเค thank you yeah เข้ามาแล้วไม่รู้แฟนอยู่ตรงไหน เอ๋ คลิปนี้เราก็จะเก็บ ด้วยผืนหนึ่ง แล้วก็แฟนเราอยู่ด้านไหนหนอ I'm not sure I'm not sure เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินดูก่อนแล้วกัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั่วๆไป ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราหาแฟนเราก่อนแล้วกันนะคะ บรรยากาศทั่วไป สระว่ายน้ำเป็นแบบอะไรเรียกอะไร เราเดินด้านนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็จะมีการ์ดด้วยนะคะ มีแบบเป็น security คอยดูว่าเผื่อมีเด็กหรือโน่นนี่นั่น มาว่ายน้ำหรือมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นการ์ดของโรงแรม ส่วนแฟนเราอยู่ไหนยังหาไม่เจอเลย ทั่วไปก็จะประมาณนี้นะคะ ที่พักของโรงแรมก็จะติด กันเดี๋ยวเราก็จะลงเล่นน้ำแบบนี้กัน โอเค อยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอเลย I cannot find you.
สวยงามจัง อยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือตรงนี้ โอเค I have been sleeping. อืม ไม่เจอเลย โอเค เจอแล้วอันนี้บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ เจอแล้วนั่งอยู่ตรงนู้น Hello again, <laughs> darling. I forgot. You remember? Yeah, that's for that's why I <laughs>
You got your top?
Yeah, I forgot. That's why I have this. I forgot from home.
You're kidding.
Yeah, everything. Yeah. No, no. I mean, I have,
Oh, okay.
but I remember about the for cover or something like that. Yeah, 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 yeah. Okay. Top I have. I have. Huh? Okay. โอเคเลย เล่นน้ำก่อนละกันนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือสระว่ายน้ำที่เราบอกนะคะเป็นเป็นสไปรัลเป็นยาวๆที่เรามองลงมาจาก
นี่บรรยากาศทั่วๆไปนะคะคุณผู้ชม ที่นี่ค่อนข้างดีเราชอบมากเลยอันนี้โรงแรม
ชั้นห้าที่พักของเรานะคะแล้วก็ ส่วนตัวเราเราชอบนะ อันนี้ก็เหมือนเขาทำมาจากพวกพวกหญ้าเหมือนบ้านเราที่เขาแบบตามรีสอร์ทตามโรงแรมทางภาคใต้นะคะ
ตรงนี้นะคะ คนก็จะเยอะแยะมากๆมันก็จะค่อนข้างร้อน
แล้วก็ ผู้คนที่นี่เขาชอบเล่นน้ำกันจริงๆ อย่างอันนี้เนี่ยมันก็เพิ่งจะพ้นหน้าหนาวของเขามา
ก็มีชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะเขาก็ใส่มาเหมือนกัน
แต่ว่าด้วยความที่
แม่ก็จะมีกาดนะคะ
พอเราไปที่เวกัสเนี่ยช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย อากาศมันจะร้อนเลยนะคะเพราะว่าอย่างเวกัสเนี่ยถือเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเขาอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวกัน
สระว่ายน้ำกันสักพักหนึ่ง
แล้วก็มีชื่อเสียง ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองร้อนนะคะ เพราะว่า เนวาดา แอริโซนา ยูทาห์พวกนี้จะเป็นเมืองในแถบทะเลทรายนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ความชุ่มชื้น โรงแรมที่พักต่างๆ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก ส่วนมากก็จะเป็นพวกสระว่ายน้ำเนาะ เพราะว่าคนชอบว่ายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหน้าร้อนหรือว่าซัมเมอร์ของที่นี่ แม้กระทั่งหน้าหนาวก็ยังชอบว่ายน้ำเลย อันนี้ก็เอ่อด้านหลังเราเนี่ยเอ่อจะเป็นสนามบินนะคะ และอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็จะได้ยินเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน เห็นเครื่องบินบินผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็บางคนถ้าเขาไม่ขับรถมากันนะคะ เขาก็จะนั่งเครื่องบินมา แล้วก็อยู่ใกล้ๆก็จะเป็นใช้รถของเอ่อโรงแรมหรือว่าของสนามบินมาส่งที่พักนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมก็ดูบรรยากาศทั่วๆไปกับเรานะคะ โอเคค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเราก็อดไม่ได้ที่จะพูดเนาะอย่างตอนนี้นี่คือเรามีมีลงไปเล่นน้ำด้วยเหมือนกันนะคะส่วนตัวแฟนเราก็นั่งอ่านหนังสือเขาจะเป็นหนอนหนังสือตัวยงเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยหนังสือ สี่ห้า เล่มต้องเตรียมไปแล้วก็ในทริปแต่ละทริปที่ท่องเที่ยวก็จะต้องอ่านให้จบแล้วก็ทิ้งไว้ที่โรงแรมเลยอย่างตอนนี้เราก็ชิลๆส่วนตัวเขาก็นั่งอ่านหนังสือไป น่ะแต่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่หนังสือนะคะแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ที่เวกัสเลยค่ะอันนี้ก็จะมีเครื่องบินบินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงซึ่งอาจจะมีแบบเสียงแบบเสียงดังน่ารำคาญบ้างแต่นั่นมันก็คือแบบด้วยความที่มันอยู่ใกล้กันเนาะมันก็จะประมาณนี้ส่วนตัวเราก็นั่งชิลๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะอยู่ที่นี่ไม่นานนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า เล่นน้ำสักพักหนึ่งมันก็จะเบื่อแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปดูโชว์กันคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไป
ตรงนี้จะมี ไม่รวมกับ เหมือน Golden Hotel Golden Hotel
ใน เอ่อตัวเมืองหรือว่าไปใน downtown ของลาสเวกัสนะคะและเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันคุณผู้ชมก็ตามเราไปนะคะแล้วก็เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันและเดี๋ยวเราจะทำคลิป
ก็จะเป็นหน้าหนาว แล้วก็จะที่ โรงแรมตรงนั้น ใกล้เขาก็จะมีโรงแรม แขก ก็ โรงแรมก็ลงจากเล่นน้ำนี่คือ
ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตอนนี้ก็คุณผู้ชมก็
คือที่เป็น
นั่งชมวิวทิวทัศน์ดูเขาเล่นน้ำไปกับเราคลายร้อนไปก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เป็นที่ แล้ว ตรงนี้ก็เป็นแกะ
ค่ะลืมบอกคุณผู้ชมไปสำหรับที่นี่นะคะทาฮาติเอ่อ Village and Resort เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ hotel ที่จะมีพวกต้นไม้มีสวนมีสระว่ายน้ำอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ราคาที่นี่นะคะห้องพักที่นี่เนี่ยก็อย่างเราเราอยู่นี่ก็จะเป็นห้องใหญ่แต่ว่าราคาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามพัน นิดหน่อยเป็นต้นไปขึ้นอยู่กับขนาดของห้องนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสผ่านมาที่เวกัสก็อาจจะมาพักหรือก็ search ดูเข้าไปดูก่อนได้นะคะ ขอรับรองเลยนะคะว่าที่นี่น่าอยู่นะคะ น่าพักแล้วก็บรรยากาศดีค่ะ อันนี้เชียร์รีวิวให้โรงแรมโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ คุณผู้ชมดูกันแล้วกันว่าเด็กๆเขาชอบว่ายน้ำกันขนาดไหน มันก็จะไหลไปประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาก็แวะมาพักแวะมาเที่ยวชมที่นี่นะคะ รับรองเลยนะคะว่าน่าอยู่บรรยากาศดี ราคาไม่แพงอย่างที่คิด โอเคนะคะ
ไม่ใช่ โอเค อืมคือที่เราชอบเหมือนเหมือนที่ภูเก็ตเลย ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็ กลับ ขึ้นห้องแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์กัน ค่ะแล้วก็ เอ่อก่อนกลับก็พาท่านผู้ชมเดินดูบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกลับแล้ว น่ารักดี ทุกคนที่มาที่นี่กันก็แบบเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนั้นมาเป็นครอบครัวพักผ่อนตั้งแต่ช่วง weekend เลยเป็น ไปพักผ่อนกัน สวยนะ สวยจังเลย อันนี้ก็โล่งๆทั่วไปซึ่งก็อย่างที่ตอน คราวที่แล้วที่เห็น ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเดินชมอีกครั้งหนึ่งก่อนกลับบ้าน
ค่ะคุณผู้ชมเราก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่พักนะคะ แล้วก็สำหรับคืนนี้เนี่ยเราจะออกไปดูโชว์ของจิมมี่กิมเมลนะคะ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ติดตามเราไปในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย